เออดูอาสุวิทำ วันหลังเราไปซื้อกลางทาง
ถ่ายวิดีโออยู่
เออถ่ายวิดีโอไว้
เหลือไหน
เออ ดีเว้ยดีเว้ย ดีเว้ย
เมื่อเช้ากับผมผมตอนนี้ก็ไป
ว้าว
โอ้เจ้านี่มาเออเออ เจอกระเบื้อง
โอ้ไม่ต้องถอดอย่างนี้เลย หาแค่รอยอ่ะ
กลับมางานนี้ของอะไรที่มันช่วยชีวิตได้สะสมไป
ลองสูบดูก่อน
ไปยืนฝั่งนู้นนี่เข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย
เหมือนกับกูเป็นคนซ่อมนะมึงฉลาด
เหมือนกับล้อรถมึงไง
เหมือนกับ รถกูแบนหรือว่ากูเป็นคนซ่อม เอากูเป็นคนซ่อมนะวะ จะมาดูวิธีจะได้เรียนรู้ ตาเขาเร็วด้วย
มีเขาไวดูให้ทัน ซ่อมไว
บอกให้นะครับ เรียนรู้ไม่ยากเลยลองแตก
ลองแตกเลยใช่ไหม
โอ้ยนี่มันมีลมมีลมรั่วมีลมรั่วนี่นี่นี่
นี่แถวนี้แถวนี้นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ไม่เดี๋ยวอยู่บ้านจะลองแบบซื้อแบบลอง
นี่แหละนี่แหละตรงนั้นแหละ
ซื้อเอง
คนเดียวแล้วลองแตกดูแล้วจะมีประสบการณ์
ผมหาตรงไหนเนี่ยซื้องัดยาเนี่ย
ลอตเตอรี่เลยไปสุดท้าย ไอ้นั่นซื้อ
ต้องไปต้องไปซ่อมเขาเรียกอะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่เราไปซ่อมแจก
ตามซ่อมตาม
รีไซเคิล มันเยอะไง
ไหนดูอยู่ไหน นี่นี่
อ๋อเจอ
แถวนี้แหละ
มีลมออก นิ้วสัมผัสสัมผัส
ลวดลวดลวด ไม่ใช่กระแทกขอบฟุตบาท
กระแทกมึง
กระแทก
กระแทกไม่มีไม่มีนะไม่มี
เนี่ยมันมีรอยอยู่เห็นไหมครับ
ตึ้ง
กระแทกขอบ
มันมี
มีมีกระแทกไหม
รอยยางมันปิด
มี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 
เจออย่างเงี้ยบางทีเนี่ยพอกระแทกมันแตกมันไม่มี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 รอยตำอะไรนี่ ไม่ได้ตำคา
เหมือนวันนั้นของของน้องแนนเอาของใครวะพี่คนผมยาวๆ
กระดาษทราย
ซื้อคันใหม่อ่าที่ลงสะพาน
เว้ย
ที่ลงมากระแทกกระแทก
ถ่ายดีๆนะเดี๋ยวไปเข้ากระทู้อาสุอาสุวิชัยเดี๋ยวไปลงใน
โชคดีครับอยู่กลางทางแล้วเสร็จเลย
ต้องเหมารถอย่างเดียว
เตรียม
ถ้าถ้าไม่มีถ้าถ้าทำไม่ได้ต้องเหมารถอย่างเดียว
เก่านั้นเปิดยัง
กระดาษทรายอะไรเตรียม
ถ้ายังไม่เปิดอย่าเปิดนะ
ไหนวะ
อันนี้มีเหรอคุณอา
ไหน
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
กาว
เนี่ย
ไม่กี่ตังค์นะ
เอาผมไป
ยี่สิบบาท
แน่แล้ว รู้นะชัดแล้ว
ตอนนี้
เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อันนี้เปิดยังเก่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมเออเปิดแล้วใส่
ใช้กาว
ยังไม่เปิดกาวผม
โอ้มันมันเปิดแล้วใช้ได้ไม่นานมันที่การเสียเสียเร็ว
เอ้ยเกายางไม่ไม่ไม่
ไม่เสียนะเก็บได้
เออไม่ใช่เกาช่างคนนั้นเออนี่นี่เกายาง
กาวยางมันช้าหน่อยถ้ากาวช้ามัน
เการองเท้า
เออ
มันคล้ายๆเการองเท้า
หันหน้าไปหากล้องดิเขาจะถ่ายรูปเนี่ย
แล้ววะ
คุณอาแหมเราจะไปกับแก๊งสีฟ้าเมื่อกี้ตายแล้ว
ไม่ใช่
สูบใหม่สิ
น้ำลายป้ายหน่อย
สูบใหม่สูบใหม่
เนี่ยดูนี่
เอาสูบไม้สูบไม้
เอาสูบลองดูใหม่
สูบสูบไม้นะ
พอพอฝนฝนปุ๊บไอ้นั่นน่ะมันอุดเข้าไปแล้วก็ มันอุดเข้าไปกลายเป็น
ต้องขีดต้องบัก
ขัดเสร็จต้องเอาน้ำลายแต้มไว้นี่ครับ ว่าง่ายๆเลยครับเพราะผมก็ใช้อย่างนั้นอ่ะ ใส่ปลายนิ้วแล้วซี่ไว้หน่อย
อ่านี่จริงเลยนะ
สองรูครับเนี่ย
สองรูติดกันเลยโอ้โห
ก็แผ่นแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่ารอยรอยกระแทก
สองรูครับ
สองรู
แรก
สองรูเลย
ทีแรกมันก็รูเดียวลองกัดไปกัดมา
เริ่มเยอะ
เดี๋ยวเอา
คุณอาเห็นตัวเลขมั่งไหม
อาแกเอาเข็มไปจิ้มอีกรูไงเดี๋ยวแกรูมันน้อย
นี่ดีว่ากำลังพักผ่อนนะกำลังวิ่งวิ่ง
อ่าวิ่งวิ่งเลยครับ
สองรูนี่ค่าค่าปาดจะแพงกว่ารูนึงใช่ไหม อย่างนั้นเอาเอาแค่รูเดียวดีกว่านะอย่าไปจิ้มเลยนะ
ก็ยังแผ่นนึง
ไม่ต้องถอดล้อก็ทีแรก
เล็กเป็นใหญ่ใหญ่
ยาพอยาพอไม่เป็นไรถ้ามันอยู่ใกล้
เดียวก็ได้
เอาเร็วพันเดียวพอ
ไอ้นี่มันละเอียดไป เนี่ย
ไอ้คนปากนี่มีต้องต้องเสกคาถาเป่าด้วย นี่ไม่ติดใช่ไหมเพี้ยงขอให้ติด
เจิมครับ
เดี๋ยวอาจารย์รดน้ำมนต์ให้พูดเยอะๆหน่อย
เดี๋ยว ให้เฮียมาทำเองเลย
ตัวเลขขึ้นเลย
อ่านั่นแหละมอง
เอาแล้วเอาแล้วตัวเลขขึ้นแล้ว
ไม่เป่า
เป่านก
เป่านก
เขาแข่งนก
เอาให้นกวิ่ง
ฮะนกหรือหมา
นกวิ่งก็ยังสงสัยอ่ะเขาป่านกหวีดทำไมให้นกเขาฟังเสียงขันนก
ไม่ใช่ เอาลงลงลง อีกอีกอีก โอเคเอากาวมาเอามา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลอดหลอดหลอด
กาวกาว
อ๋อหลอดหลอด
ทาก่อน
ป้ายก่อน
ทานี่ก่อน
ทานี่ก่อน
ถ้าไม่มีเทนโซพาร์ได้ไหม
ไม่ได้ ไอ้ไม่มีนี่ยังดีกว่า
เผื่อไม่มีแล้วก็แก่จาก
ถ้าเซนโซพักก็มียาแดงด้วยใช้ได้
อ่าแล้วทิ้งไว้
เออต้องปล่อยให้แห้งแห้ง
ไหน ทากาวนี่บอกชี้ดูนี่โอ้โห อยากรู้ใช่ไหมสูบ นี่อยู่นี่นี่
สูบสูบเอาขยาย
รอยมันแห้งเหรอ
เออ เพิ่งซื้อมาเหมือนกันยังทำไม่เป็น
รอยมันแห้ง
เดี๋ยว อันนี้เป็นแล้ว
เตรียมไว้ทั้งชุดเลย แน่นอนเลย
ทั้งยางด้วยยางในด้วย
ยางในก็เต็มด้วย
ยังไงบางทีต้องมีไว้บางทีไม่ไหวจริงๆนะ
ขี้เกียจปะแล้วก็ยางใน
บางทีหารูไม่เจอยางในเปลี่ยนไปก่อน
มันเร็วดี
กลางคืนอย่างเงี้ยหารูยาก
ยางในมันเร็วกว่า
เปลี่ยนยางในไปก่อนแล้วก็เก็บสำรอง
ปล่อยลมด้วย
ไม่ได้มียางอะไรมาเลย
ไม่มีครับ
ต้องเผื่อเผื่อไว้นิดนึง อ๋อ